อ้วนดำเป้ง อันนี้ก็ วิ่งงานลงโกดังครับ รีบอัดดินเลย นะครับตกใจ โกดัง มัน ดินซุดเยอะครับก็เลย รวมกันเลย3 คันมีผมเต้อ้วน นะครับ แบกไปเลยนะครับ นี่ก็อยู่ที่โรบอคอปครับ ติดมัดจำไปเมื่อเช้าครับ 50,000นะครับ มัดจำเดือนหนึ่ง บอกว่า ถ้า ไม่มาเอาก็ มัดจำก็หายครับ เพราะว่า โอ้โหจะพูดยังไงดี เจ้าหนึ่งที่อยู่พิษณุโลกก็โทรมาว่าจะมัดจำอีกเจ้าหนึ่งมาจากกาฬสินธุ์เมื่อเช้าผมบอกให้มัดจำก็ไม่มัดจำ วิ่งไปดูที่รถที่ชุมพล พอกลับมาปุ๊บ เจ้าเนี้ยมาก่อน เอางี้เรียบเรียงใหม่เจ้ากาฬสินธุ์มาตอนเช้าเลยผมเพิ่งตื่น 7 โมงเช้า มาดูปุ๊บแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาผมไปดูรถทางนู้นก่อน ทีนี้หลังจากที่เจ้ากาฬสินธุ์ไปเนี่ย เจ้าที่อยู่ขอนแก่นโกสุมเนี่ยก็มานะครับ พอมาปุ๊บก็มัดจำเลย เขาไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยครับมัดจำเลย ทีนี้เจ้านั้นไปดูรถกลับมา พอไปดูกลับมาแล้วบอกว่าจะกลับมามัดจำผมก็บอกว่า โอ้ยมันไม่ทันแล้ว เขาเอาไปแล้วผมบอกว่าให้มัดจำมัดจำ แล้วทีนี้เจ้าที่อยู่พิษณุโลกก็โทรมานะครับ พอโทรมาก็ อันนั้นก็บอกให้มัดจำแต่เขาก็ไม่มัดจำครับ <laughs> โอ้โหคนที่ได้ก็คือคนที่อยู่โกสุมครับ ข้างโรงน้ำตาลวังขนาย บ้านอะไรนะชื่อบ้านอะไร เลยบ้านหนองกรุงเต่าไปเลยโรงน้ำตาลไป บ้านอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ เสียโจ้ก็ วิ่งดินขายตามบ้านครับ ขายตามหมู่บ้าน ป๋าสจก็ไปลงที่ตัวเองครับ ก็ดีกว่าไม่มีงานให้คนขับแมคโครเนาะผมก็หางาน ถมที่ตัวเองนี่แหละ ลงทุนสัก100 เที่ยวครับเอาดินไปกั้นไว้100 เที่ยวนี้ก็คงจะ อยู่คงจะไปได้ไกลอยู่นะครับ ตั้งเป้าไว้100 เที่ยวครับ ตั้งวัน แต่ผมก็บอกลูกค้าแล้วแหละผมขอ เอาวิ่งลงโกดังเด้อเขาบอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับก็ วิ่งแบบ ระมัดระวังเอา <laughs>
ต้องลงใส่
โกดัง <laughs> ตกใจดิ <laughs> ร้อนดิโอ้ เสียโจร้อน ไปลงโกดังตัวเองครับ สติกเกอร์ต้องไปเอาอยู่บ้าน
โอ้ย กลับขึ้นไปบ้านกูน่ะ
แมนนั่งรถดำไปกันเลยตัว มา
โอ้ยยังกันขี่รถไปรถเพื่อวันนี้นี้
เอาเจ้าของกลับทางไหนทางผีว่าแม่นติ มันก็ได้กลับมานี่ก็เอามาเทศนี่อยู่ ป้าขันนั่งรถดำไป
ฮะ
มาจากชัยภูมิมาติ
มาจากชัยภูมิครับ
คือว่าคักแท้มาติท๊อปแท๊ปมาติ
เขาก็มาเสียรอบนี่คักแก่แต่ที่
เอ๊ะ
ติดตามมา ติดตามมานี่
เออ
เด็กหน่อยมันท่านะว่าโอ้ยเจ้าได้สติ๊กเกอร์มานี่ แง่เงือดคักกันเสร็จว่า
เฮ้ยจัดไป
ไรมันจะดอกเดี๋ยว
ซ้ำสติกเกอร์ซื้อ
กูผ่านไปหันอยู่มันจะดอกเดี๋ยวกูแว่เอาเสร็จเนี่ย ก็ได้แว่เสร็จเนี่ยนี่
ไปเดี๋ยวพาไปเอาสติกเกอร์กันปะ
ไปไป โอ้ขึ้นรถนี่ ทั้งมีไปชาร์จแบตมาเลย
เขาพ่วงมันก็ติด
ไปชาร์จแบตก่อน
บ่เอาไว้นี่ละ
ไปจอดรถไฟอะไรครับบอก
บ่เป็นตะขับหรอกเฟืองมันแห้งมันเร็ว มันเป็นเฟือง838บัดนี้เร็วก็แต่เก่า841ว่าหันไอ้ติดจำโบกเลยเดียวหัน เหม็นคาดบ่หันนี่
อยู่ไหนมองกันน่ะ
ฮะ มองไม่โค้แล้ว จำโบกเลย ไป
เอ้ยโอ้ย
มา
มา ขึ้นรถรับเสียทอบเลยเด้มื้อนี่
อยู่อำเภอใดก็ชัยภูมิ
เพื่อบ้านแท่น
บ้านแท่น
บ้านแท่นชัยภูมิ
อำเภอบ้านแท่นดิ บ้านแท่นดูซื่อเลยบ่ล่ะ
บ้านแท่นอยู่ทางหนองเรือ ทางขอนแก่นเนี่ย
ขอนแก่นมันไปนี่บ่มันไปสามมันจานี่บ่
แม่นไปนี่แหละก็
ยามเขากลับก็กลับมันจานี่ติ
แม่นกลับเราไปมันจะมาเรามาทางนั้นล่ะ
โอ้
บ้านแท่น
คือได้มอไซค์มานำ
เอามาส่งให้เจ้า
เอามอไซค์มาส่งกับเจ้า
แม่น แล่นรถ นี่ล่ะขนส่งนี่ล่ะ
โอ้เฮาขนส่งของรับส่งของ
ส่งแมนมาจากขนส่งระหว่างอีสานภูเก็ตอยู่ไหม
ป๊าดภูเก็ตน่ะ
แมน
ขับเองอ่ะ
ครับยัง ใส่ซีรีส์หาเนี่ย
โอ้อันนี้รถกระบะของอันนี้ซื้อ
เป็นหก มาถ้อยมาถ้อยถ้อยมากกับสำหรับงานหน่อยนะเสีย
ถอยมา อ๋อเฮาเอามาลงแล้วเฮาก็ถอยมา
แมน สำหรับงานหน่อยเขาก็ถ้อยมา
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตำบลยังก็
ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นเสียอ้วนเสียอ้วนเสียกง
โอ้
อ้วนเสียกง
เสียอ้วนเสียงกง
อำเภอบ้านแท่น
ขายอิหยังอยู่หั่น
ตอนนั้นเล็บเสียกงละตอนนี้เศร้าแลนเดี๋ยวนี้แลนระหว่างอีสานภูเก็ต
เสียงกงอะไรรถมั้งเนี่ย
แมนครับเลิกแล้ว
โอ้แสดงว่าเป็นเซียนอะไรตัวนี้ไหม
อันนี้เลิก
ว่าธรรมดาตัวนี้ไหม
แล้วไปบ่ได้ไปบ่รอด
อืม
เด็กมันลงกันเลยพากันเศร้า
ครับ
กูเศร้ากับกูอยู่กับอยู่คืออะไรกันล่ะ ไปหาแนวใหม่ก็ไป
เศร้าหลายปีไป
เศร้าเป็น10 กว่าปีเลยครับ
โอ้แต่สมัย ยีสู115ตัวน่ะ
เราตั้งดังหมดเลย
เกียร์ล็อกเกียร์ลึกตัวน่ะเรียนอะไรเฟื่องไทย เขาขัง
ก็เลย ไปแล่นนี่ล่ะขนส่งระหว่างภูเก็ตกับอีสานเนาะ แล่นอีสานเนาะ แล่นขนส่งผู้ใดฝากของเหมาหยังนี่ล่ะ ต่าง
เดี๋ยวพาไอ้เราไปเอาสติกเกอร์พี่น้อง สติกเกอร์อยู่บ้านซอสเสียบดากไม่ได้เอาติดรถคันนี้ไว้
มาแล้วอ่ะ สติ๊กเกอร์ตั้งอยู่บ้านแท้เด้อนี่นะ
อยู่บ้านเอาคือหัวยุ่นโกดัง คือบ่ไปหาอยู่บ้าน
เอาไปบ้านมาที่
อ๋อ
ก็เห็นไปเนาะ
ไปบ้าน
ก็เลยขี่รถมาเลยไปหาโกดังเลยเฮา บุกเลยสุด
โอ้
เด็กหน่อยว่าโอ้ยมาเสียมาเสีย
โอ้บ่เสียว่าเจ้าสิมาหา
มาเสียจังได๋ซั่นน่ะ
สิไปให้เบิ่งล่ะว่าติ
แม่เบิ่ง
เอาสิบ่มาหาจังได๋ก็ขี่ผ่านหน้าบ้านไม่ไปพยักแม่ แต่เขาเรียนสิได้กันเรียนขึ้นไปพุ่นติ
แค่ผู้เสียนล่ะครับ
บ่ว่าตอนมานี่เรียนไปสินพุทธสงฆ์พุ่นติ
ได้ส่งมา นี่ไปย่างตลาดบัด
ครับครับครับทางนี้ล่ะ
ได้ไปทางนี้
อ้าวเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับสติกเกอร์ ใส่พุละแผ่น
หน่อย
มีหน่อยมีหน่อย
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ครับครับ
โอ้
สอดแสบดากของแท้ ขี่ไปทั้งแสบดากไปน้ำทั้งแล้ว อ๋ออ้วนเสียงกง
เรื่องของอำเภอบ้านแท่น
อ๋อ
เสียท็อปถึงทีได้มั้ยเนี่ย
ถึงทั้งสองทีเลย
ถึงสองทีเลยซึ่งโกดังซึ่งบ้านเลย
ไปเอาเดี๋ยวนี้ป่ะ
เอานี่แล้ว
ไป โอ้ยเอาอีกแล้วหน่อยทิ้ง จัดไปจัดไปสร้างก็ได้
อยากจะไปแก้ที่เดียว
แม่นครับผม
ผมอยู่ไล่จ่าเด้อเสียเด้อ
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับที่มายามกันครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวขันไก่มากก็มายามกันอีกเด้อ ง่วงเมื่อโลกได้พากินซอยจุ
มาโดนแล้วอยู่ในเพจอยู่ใน
ถ้าเบิ้งบะขอจะเบิ้งเจ้าของรถบัดนี้ ถ้าเบิ้งเจ้าของรถบัดนี้
แค่แล้ว
ครับผมครับผม
นอนมารับนี่ไง
แม่นบ่
มันแบบโอ้โกดังสุดเลยนะ เอาเสีย
ขอบคุณครับครับผมครับ
เดี๋ยวปิดประตูปิดประตู
ครับผมครับผม สายยางนะตีสายยาง เจ๊ เอามาอีกเอามาอีก พอ อย่าเข้าไปใกล้ขี้เกียจเอาออกมา สายพ่วงแบตมันเอาขึ้นรถไปหรอวะ เจ๊ ฮะ มันเอาขึ้นหรอวะ
ไปงานนี้
งามงามงาม เจ๊เอาสายพ่วงแบตมามาละเจ๊ เอาเทเลอร์ออกกันถอยหลังไป
เอาไปไม่เห็นแง่เราเป็นเหรียญรถเขาบ้านหลายคัน
อ๋อ แมนรถเขาบ่ได้หลายคันเด้ ว่ามันใหญ่แต่ว่าบ่ใหญ่
มาใส่วันนี้รถผมมาใส่ให้
แต่จวดไปครับออกแล้วจวด
เอาเปลี่ยนหรอก เพราะนั้นก็มี เสื้อเขาเนี่ย
สอง กับอันหนึ่งอยู่ข้างโรงเรียน <laughs> นั่นน่ะเดินหนาเสียวเขาไปบุญ ถอยหลังมานี่แหละเดินหนาเสียวไปข้างนอก เสียจวดเพิ่งจะเคยเข้ามาดูโกดังครั้งแรกเลย เสียงยังนิ่มเหมือนเดิมครับ เจ้าขาวสุพรรณเนี่ย เจ้าขาวสุพรรณ ขาวสุพรรณเขียวโกบชอบ <laughs> อ๋อจะใช้ขั้นเป็นเพี้ยน เป็นแปดน็อตด้วยมันยางเก่าคือเก่า เที่ยวออกไปนอกก่อนจอดไปเลื่อนรถไปหันได้จอดไปแอบเที่ยวออกไปนอก
รถเต็มร่วมเลย
มาเต้นเนาะ อยู่ในเราเหมือน <laughs> เออนั่นละ เต้ถอยไปนอกเลยเต้เบิ้งน้าบักจวดเอารถไปพุ่น เสียจวดได้จับโรบอคอปครั้งแรกครับ โอ้มีแต่ อ้วนอ่ะ โหดแท้ ถอยออกไปข้างนอกเลย นะ จวดมาจวดจวดเอาเขาไปเทจวด จวด เอาเขาไปเท ถอยเขาไปเทห่างกันนั่นน่ะ <laughs> สิไปทางไหน ตั้งหนาไหมติ โอ้เสียจวดขึ้นเดี๋ยว จับโรบอคอปต่อวะ ความใฝ่ฝันของใครหลายคนครับโรบอคอป อ๋อ ได้มากไม่ได้ครับ ฮะ ที่โออยู่ใต้พวงมาลัยปุ่มน้อยๆอ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายใต้มังกรกระไอ้นั่นน่ะกดกระจกอ่ะ ตัวน้อยๆเป็นสวิตช์เป็นกดลง มันเป็นสวิตช์ไอ้คล้ายๆว่าสวิตช์ไฟแตงเขานี่แหละ เห็นปะ เออ กดมันไปทุกปุ่มรถ เอาให้ลองเที่ยวหนึ่ง ให้ลองเที่ยวหนึ่งขับไปเอาดินเที่ยวหนึ่งไป โอ้ เอาไปดูเสียจวดลอง เที่ยวหนึ่งไปเลยเที่ยวหนึ่ง เอากระโทรศัพท์เครื่องนั้นมาให้นะสิพ่วงปากกาฟิวสิเคลียร์ดินหน่อยนี่ ไปจวด <laughs> จวดเลย หรือว่าสิอยู่นี่ สิอยู่นี่หรือสิไป <laughs> เต้พ่วงรถกันเฮา พ่วงเจ้ากาฟิวก่อนครับ ปล่อยให้เสียจวดไปเอาโรบอคอปไปวิ่งดินก่อน ผมจะพ่วงเจ้ากาฟิว พอ พอ คาฟิวงอแงครับไม่ยอมติด ต้องพ่วงครับพ่วง แผนกพ่วงอย่างเดียววะดราก้อนบอล แค่พันไปสันติ ตายมึงดูเตะติดปะ เออ ติดอยู่ เอาใส่พ่วงไว้พุ่นก็ได้เอาใช้ได้พ่วงอีก บ่ได้วะ มันกลับทางดิ กลับทาง เออ มันก็บ่ได้ทั้งสองทางแหละเพราะว่ามันเป็นขวานอกป่ะนี่ ตะกี้เป็นขวาใน โอ้ท่อหายใจ ออกเยอะครับ อ่ะเขี่ยดินก่อน ทำงานเคลียร์ดินก่อน ทำไมมันเห็นชัดจังเลย เราจะไปเคลียร์ข้างนอกก่อนครับ อ๋อใครโทรมาอีกอ๋อ ครับผม ครับครับได้ครับ